สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ปู่จะพามาเยี่ยมชมป่าไผ่นะครับ ปู่จะพามาหาหน่อไม้ มาดูนะครับ มาดูวิธีเก็บหน่อไม้ป่านะครับ หน่อไม้ป่านี่ คุณยายจะมาเก็บหน่อไม้นะครับ นี่หน่อนี้ยาวหน่อย ครับนี่และนี่หน่อเล็กๆ บางหน่อก็เพิ่งโผล่จากดิน บางหน่อก็ โผล่ยาวขึ้นมาแล้วนะครับ นี่วิธีเก็บนะครับ มาหามาเก็บ นะครับ เพื่อลูกๆหลานๆในเมืองนะอยากจะรู้อยากจะเห็นก่อนนี่นะครับ วิธีเก็บหน่อไม้นะครับ ต้องมาเก็บในป่าเป็นป่าหน่อไม้ หน่อไผ่ไร่นะครับหน่อไผ่ไร่ วันนี้นะครับมาหาหน่อไม้ เพื่อเตรียมเลือกเอาไว้ทำ หน่อไม้ยัดไส้นะครับ เพราะการที่จะทำหน่อไม้ยัดไส้ให้ถูกต้องให้ กินอร่อยให้ทำไม่ยากก็ต้องเลือกหน่อไม้นะครับ ถ้าเป็น หน่อ ที่เพิ่งขึ้นมา จากดิน ซึ่งบ้านปู่จะเรียกว่าเป็นหน่อนางกรุดนะครับ หน่อที่เพิ่งขึ้นมาหน่อเพิ่งโผล่มาจากดิน เนื้อจะแน่นนะครับ เวลาเราจะนำไปทำหน่อไม้ยัดไส้ มันค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย ต้องกรีดต้อง กระบวนการลำบาก เพราะฉะนั้น ในเมื่อตั้งใจที่จะทำหน่อไม้ยัดไส้นะครับ เราก็ต้องมาเลือก หน่อไม้นะครับ เพื่อเป็นการ ให้สะดวกกับการทำ ซึ่งเราจะเลือกหน่อไม้ที่นะครับ บ้านปู่ก็เรียกว่า อะไรอะหน่อไม้ หน่อไม้โหหน่อไม้ลู่ นะครับ ถ้าจะเป็นชื่อในเมืองก็จะเรียก หน่อไม้ที่ ออก ลำต้นยืดยาวขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าหน่อไม้ประเภทนี้ถ้าเราจะนำมาทำเป็นหน่อไม้ยัดไส้มันจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีรูกลวงอยู่ข้างใน ในส่วนปลายของหน่อไม้ที่เราจะทำนะครับ เวลาเรากรีด เพื่อ จะแยกทำการยัดไส้นะ มันจะดีกว่านะครับ มันจะมีโพรงอยู่ข้างในบ้าง เวลาเราจะทำก็มัน ทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนที่เป็น ส่วนอันนี้ก็นี่นะครับตัวอย่างนะครับ มันจะมีรูแบบนี้นะครับ จะมีรูแบบนี้ พอมีรูที่ยอด เวลาเราจะทำก็เรากรีด เป็น แนวเป็นแนวแล้วก็แยกออกมาเพื่อใส่ เนื้อเข้าไปมันสะดวกดีนะครับ หน่อไม้ยัดไส้ ส่วนมากจะเอาเป็นที่ส่วนยอดนะครับไอ้ส่วนที่เป็น ท่อนๆในนี้เราจะพาไปแกงเป็นอย่างอื่นนะครับแกงเป็นอย่างอื่น เราจะเน้นที่ส่วนยอด เราจะทำสัก 4-5 ยอด 4-5 หน่อก็เลือกเอาที่สวยๆงามๆตามต้องการสัก 4-5-6 หน่อ เราก็พาไป เข้าสู่กระบวนการยัดไส้นะครับ นี่ตอนนี้เรา มาหาหน่อไม้กันก่อนนะครับมาหาหน่อไม้กันก่อน หน่อไม้ก็พอจะมี เป็นช่วงนี้หน่อไม้ก็จะเยอะนะครับหาโอกาสมาเก็บหน่อไม้ซะก่อนนะครับเพราะว่าถ้าฝนโปรยๆ การที่จะมาเก็บหน่อไม้ไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าหน่อไม้มันจะมีเขาเรียกว่าคาย นะครับมีขนมีคายถ้าโดนไปก็จะมีอาการคันบางคนก็ถึงอาการแพ้นะครับบางคนก็แพ้ ขนคายหน่อไม้นะครับนี่นะครับดูนะครับนี่ หน่อไม้จะมีขนคายนะครับจะมีขนนะครับนี่ครับนี่ ตัวนี้ส่วนนี้ ห้ามโดนปักในผิวหนังผิวเนื้อนะครับทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะครับ บ้านนอกชนบทนะครับ การหาอยู่หากินก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เราจะเน้นการ เอาช่วงเวลาที่เรามีเวลาไปหา ส่วนประกอบที่จะทำอาหาร ไปหาหน่อไม้เอ่ยไปหาฟักแฟงแตงกวาอะไรก็ที่ว่ากันไป หาบางถิ่นบางที่ก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราไม่ได้ปลูกแต่ที่ ไร่ของพรรคพวกพลฝูงก็มีเราก็มีการแบ่งปันนะครับก็บอกว่าไปเก็บเอาประมาณนั้นประมาณนี้ นะครับแต่การที่จะไปเก็บนะครับต้อง เอาประมาณพอกินพอแกงนะครับไม่ใช่ว่าเก็บจนเกินกำลังเพราะว่า เจ้าของไร่เจ้าของ ผักดังกล่าวเขาก็ หากเหลือเยอะๆเขาก็นำไปขายเหมือนกันนะครับนำไปแบ่งขายคือจะไปวางที่ตลาดนัด วางแบบราคาถูกๆนะครับ ขายเชิงแบ่งปันนะครับบ้านนอกคอกนา เพื่อเผื่อแผ่กันประมาณนี้นะครับ ส่วนหน่อไม้นี่ถ้ามีเวลาก็ ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องซื้อ เดินเข้ามาในป่า ต้องดูให้ดีนะครับแต่งตัวรัดกุมนะครับใส่เสื้อแขนยาวใส่รองเท้า เวลาเพื่อเป็นการป้องกันกันทั้งยุงกันทั้งทากกันทั้งคาย กันทั้งเนี่ยขนคายหน่อไม้นี่แหละครับ นี่วันนี้ปู่กับย่ามาเก็บหน่อไม้เพื่อเตรียมที่จะนำไปทำ หน่อไม้ยัดไส้นะครับหน่อไม้ยัดไส้ ครับขั้นตอนการทำหน่อไม้ยัดไส้อาจจะอยู่อีกคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้พามาเก็บหน่อไม้กันก่อนนะครับ พวกเด็กๆหนูๆน้องๆถ้าจะไปเก็บ ก็ต้องควร ศึกษาก่อนนะครับวิธีทำวิธีเก็บวิธีเข้าเอาเพราะว่าหน่อไม้ ป่าก็เรียกหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไผ่ไร่นะที่มาเก็บเนี่ยมันจะอยู่ในป่า เวลาเข้าป่าต้องมีการ เตรียมตัว นะครับ นี่คุณย่า ก็ด้วยความโรคชรานะครับนั่งนานรู้สึกน่าจะปวดเอวนะครับ <laughs> นี่นะครับต้องลุกขึ้น นะครับก็อย่างนี้แหละครับผู้สูงอายุ นะผู้สูงวัย ก็เป็นธรรมดา อ่อนๆแอดๆผ่านการทำงานผ่านการใช้งานมาเนิ่นนาน สุขภาพก็ เสื่อมโทรมไปตามวัย แต่ในเมื่อยังชีวิตอยู่ก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กันต่อไปนะครับ ความแข็งแรงการทำงานอาจจะไม่เท่าเด็กๆแต่ก็จำเป็นต้องทำจำเป็นต้องทนนะครับดิ้นรนเพื่อ การอยู่รอดเพื่อลูกเพื่อหลาน นี่นะส่วนตรงนี้นะครับที่จะพาไปทำ หน่อไม้ยัดไส้นะครับในส่วนปลายแบบนี้นะครับที่สวยๆเอาไปคัดเลือกสัก 4-5 ยอดนะครับ แล้วก็ไปต้มให้สุก ไปต้มให้หายขมเขาเรียกว่าอะไรย่าต้มให้หาย หื่นนะครับหายขมหายหื่น ต้มให้หายขมเสร็จก็ เอาไปเข้าสู่กระบวนการที่จะทำ คลิปนี้ก็มาดูวิธีนะครับวิธีปอกวิธี บ้านผมก็เรียกลิด <laughs> ลิดปอก แล้วแต่เรียกนะครับแล้วแต่เรียกนะ ก็ไหนๆก็มาอยู่แล้วนะ ก็เอาเท่าที่มี เอาไปเผื่อ ทำจิ้มน้ำพริกบ้างทำแกงอย่างอื่นบ้างด้วยนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมย่า ได้ถุงหนึ่ง นะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ก็เดินทาง กลับบ้านต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม